ลัคนาราศีพิจิกเมื่อดาวพระราหูโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ในวันที่ 10 กันยายน ปี 2563 เป็นช่วงเวลา 18 เดือนหรือราวประมาณ 1 ปีครึ่ง ฉะนั้นจึงส่งผลต่อชาวราศีพิจิกอย่างไรเมื่อ ดาวพระราหูโคจรมาเล็งลัคนา สามารถติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อาจารย์เจนโหรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ของดาวพระราหูโคจรยกย้ายจากราศีมิถุน เข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ เป็นเวลา 18 เดือนหรือว่า 1 ปีครึ่ง ดาวพระราหูนะคะจากโคจรยกย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญคือเมื่อดาวพระราหูยกย้าย จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาทั้ง 12 ราศีเลยทีเดียวนะคะ และดาวพระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง และเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ รวมทั้งเทพเจ้าแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง และความมัวเมา ดั่งคำกรที่ว่าไว้ มัวเมาให้ทายพระราหู แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณสมบัติที่เด่นนะคะของคนที่ มีดาวพระราหูก็คือจะมีลักษณะ เช่นคนที่มีดาวราหูกุมรัก หรือคนที่เกิดลัคนาราศีกุม หรือเกิดราศีกุม ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนจับผิดเก่ง ช่างสังเกตประมาณการคาดการณ์ ได้ล่วงหน้าหรือได้แม่นยำ สามารถที่จะทำงานในเรื่องของเชิงรุก และเชิงรับได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องมีมูลเหตุของอารมณ์หรือเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ข้อเสียของดาวพระราหูนั้นก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ เจ้าอารมณ์ ขี้โกรธ ขี้โมโหโวยวายนะคะ หูเบาบ้ายอ เชื่อคนง่าย บางทีก็เหมือนคนไร้เหตุผลนะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องมักจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับดารานักแสดงนะคะ คนที่มีดาวราหูเด่นนะคะ มักจะเกี่ยวกับดารานักแสดง นักการเมือง หรือคนที่ทำธุรกิจสีเทา คาสิโนบ่อน หรือหวยเถื่อน หรือนักพนัน หรือคนที่ปล่อยเงินกู้ เป็นต้นนะคะ
ราศีพิจิก หรือ ลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพระราหูโคจรยกย้ายคราวนี้ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีพิจิกนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ จะขอเท้าความให้ฟังก่อนว่า ในช่วงเวลานะคะของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 นะคะ อยู่ไปประมาณถึงวันที่ 10 กันยายน ปี 2563 ดาวพระราหูนะคะ โคจรนะคะในเรือนมรณะ ดาวพระราหูนะคะมาจากเจ้าเรือนพันธุนะคะ เมื่อจรในเรือนของมรณะจึงส่งผลในเรื่องราวบางประการนะคะ เช่น จากที่ผ่านมานะคะ พันธุคือวงศาคณาญาตินะคะ โคตรเหง้าศักราชหรือญาติพี่น้องนะคะ และพันธุยังเกี่ยวเนื่องกับหลักทรัพย์ ฐานะความเป็นอยู่นะคะ ที่ดินบ้าน รถ นะคะ เป็นต้นนะคะ ส่วนมรณะคืออะไรคะ มรณะนั่นก็คือความตาย มรณะคือการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การสูญเสียนะคะ หรือว่าการพลัดพราก ปัญหาสุขภาพ หรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เมื่อดาวพระราหูโคจรมาในช่วงที่ผ่านมา ฉะนั้นจึงส่งผลในเรื่องของการซ่อมบ้าน ซ่อมรถนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง หรือการโยกย้าย หรือมีปัญหาเรื่องของปลวกกินบ้านนะคะ หรือน้ำรั่ว ท่อประปาแตกนะคะ หรือเครื่องใช้ในบ้านก็มีปัญหา หรือส้วมพัง หรือ ของใช้ในบ้านนะคะ ที่เราอยู่นะคะ อาจจะมีปัญหา มีเกณฑ์การพัง หรือจะต้องออกมาซ่อมแซม หรือต้องรื้อหรือทำใหม่ นะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ พัดที่พัดถิ่น หรือก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการทำบ้านใหม่ การสร้างบ้านใหม่นะคะ อาจจะต้องไปอยู่ต่างที่ต่างดินต่างแดนหรือต่างจังหวัดก็เป็นไปได้นะคะ หรือในบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของในช่วงระหว่างปีครึ่งนี้นะคะ พ่อแม่นะคะ หรือญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการไม่สบาย นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นหลังวันที่ 10 กันยายน ปี 2563 ดาวพระราหูโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภนะ ในช่วงเวลา 1 ปีครึ่งหรือ 18 เดือนนะคะ ดาวพระราหูนะคะ มาจากเจ้าเรือนของพันธุนะคะ โคจรในเรือนของปัตตนินะคะ พันธุจรในปัตตนินะคะ จึงเป็นกฎเกณฑ์ที่ได้รับการยกเว้นนะคะ ในเรื่องของดวงแตก จะเอากฎเกณฑ์เช่นเอากฎเกณฑ์ที่ว่าเสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุรา ภูมิเมนอัสดาว่าไว้ จันทร์เป็น 11 แก่ราหูเล่าอาภัพอปภาคโทษแท้นั้นมาประเหินหินมาใช้ไม่ได้สำหรับคนที่เกิดชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เมื่อดาวพระราหูโคจรนะคะ เข้าสู่เรือนของปัตตนินะคะ จึงได้กฎเกณฑ์ที่ว่า กฎข้อที่1นะคะ กีตะสัตตะต้องภูมิเมนอสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้ แม้ชาติตัวเวรอัปรักษ์ก็ดีคุณย่อมแสดงให้ยศนั้นเสมอพง คือเมื่อดาวพระราหูโคจรในเรือนที่ 7 ปัตตนิความรักหรือคู่ครอง ย่อมได้องค์เกณฑ์ซึ่งจะทำให้เจ้าชะตาประสบความจำเริญที่ดีนะคะ ในเรื่องของชื่อเสียงหรือในเรื่องของเกียรติยศด้วย ส่วนกฎข้อที่ 2 ที่ว่า กีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหพันธ์ ปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ ฟังแล้วรู้สึกดีใช่ไหมคะ เมื่อ ดาวพระราหูโคจรในเรือนที่ 7 ของคนที่เกิดชาวราศีพิจิก ปัตตนิได้อุดมเกณฑ์ ฉะนั้นเป็นเกณฑ์ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการสร้างรากฐานฐานะในเรื่องของความเป็นอยู่นะคะ จากที่ผ่านมารั่วๆผุพังๆ จากนี้ไปชีวิตโชคชะตาของคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการสร้างหลักฐานฐานะทรัพย์สินนะคะ การได้บ้านการได้รถมีความมั่งคั่งมั่งมีเกิดขึ้นต่อดวงชะตาอย่างโดดเด่นเลยสำหรับนะคะคนโสดนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้คู่มีตำหนิ เช่น คู่อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเงินมีทอง แต่คุณจะได้คู่มีตำหนิอย่างแน่นอนเลยนะคะ ก็เป็นเกณฑ์ในเรื่องที่จะ ได้เจอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนที่เป็นโสดนะคะ จะได้ความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ ฉะนั้นดาวพระราหูที่ยกมาในคราวนี้นะคะ จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนะคะ มีความสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของการสร้างฐานะ หลักฐานฐานะความเป็นอยู่ในเรื่องของบ้านหลักประกันทรัพย์สินนะคะมีโอกาสที่จะได้นะคะ อะไรใหม่ๆนะคะ และ ไม่เหมือนจากที่ผ่านมานะคะ ช่วงปีครึ่งทำให้เรามีเกณฑ์วุ่นวายในเรื่องของบ้านหลักทรัพย์หรือทรัพย์สินรถต้องซ่อมนะคะ หรือบ้านมีปัญหานะคะ หรือมีเกณฑ์การเดินทางเรื่องเหล่านี้นะคะ จะหมดไป ฉะนั้นนะคะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ คิดสิ่งใดนะ ก็ขอให้คุณนั้นสำเร็จดังที่ใจปรารถนาในกายตนนะคะ
เทพพระราหูเป็นผู้บันดาลโชคลาภและความสำเร็จ เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี สามารถบูชาสักการะกราบไหว้ได้ที่ ณ ศิวาลัยสถาน สี่แยกรัชดาภิเษก โรงแรมเดอะไนท์บาซ่านะคะ